คุณพระเจ้าอะไร
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามีกล่องความสุขนะคะ มาอีกหนึ่งกล่องใหญ่เลยนะคะ มาจากนะคะ คุณแม่ไก่นะคะมังคุดมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ กำลัง เปรี้ยวปากพอดี <laughs> กำลังเปรี้ยวปากพอดีค่ะคุณแม่ นะคะ
พี่ไก่ไม่รู้จักคน
มาถึงแล้วนะคะแม่ไก่จ๋า
พี่ไก่ไม่รู้จักคนไหน ทุกวันเรียกแต่พี่แต่ไม่ได้กินเรียกแม่
นี่โอ้ สวยๆนะคะ ขอบคุณแม่ไก่มากๆนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็สมหวังทุกประการอุตส่าห์คิดถึงนะคะ
นึกว่าจะปาดออกมาเนาะ
<laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่าทานมากๆนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายชิมก่อน
ให้ยายชิมก่อน
ให้ยายชิมก่อนนะคะ ขอบคุณแม่ไก่ก่อนค่ะยาย
ขอบคุณค่ะแม่ไก่
ดูนอนเลยนอนกิน
เราอยู่ในเพลงขอบคุณมากๆเลยที่กรุณา ให้ผลไม้มอบมังคุดมาให้ทาน
หมอบมังคุดนะคะ หวานค่ะพี่ไก่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ไก่มากค่ะ
ขออายุมั่นขวัญยืนนะคะ
เลี้ยงกันเร็ว
เสียงเร็ว เราเอามังคุดนะคะหวานๆนะคะ จากแม่ไก่นะคะ
เก็บ
มาให้เจ้าหญิงแสนสวย
กินไหม
<laughs> กินเป็นไหมบัว
อ้าวอ้าว
อ้าปากดิลูกอย่าใส่ปากดิ
จะเตะปากก็ไม่กินหรอกอ่ะ
ลูกอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
งอนอะไรลูก
ไม่อ้า ไม่อ้าไม่รู้กิน
<laughs>
ราชินีของไม่ไก่อ่ะ
ราชินีบัว อ้ำ
อ้ำอะไร
อ้ำ
ทาครีมแล้วทำครีมแล้ว
อ้าวงับ พ่อก็ไม่ปอกเปลือกออกโอ้กินหนูอร่อยอร่อยอร่อยปอกเปลือกปอกเปลือก ปอกเปลือก
อ่ะฮะ
งับ งับนี่โอ้
โอ้กินอยู
อ่ร่อยแซ่บๆนะคะ
ไปยีเล่นสัก3-4 ลูก
<laughs> ยีเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาป้อนพี่ใบบัวนะคะ แล้วก็จะแบ่งไว้ให้พี่สีทองด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ไก่มากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ว่าจะกินนะ
ที่ส่งของอร่อยมาให้พี่ใบบัวนะคะ ครั้งแรกนะคะ พี่ไก่นี่ที่ได้กินนะคะ เนาะเดี๋ยวเราจะไป ป้อนพี่สีทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วเราก็มาป้อนมังคุดให้กับพี่สีทองนะคะ ว่าพี่สีทองจะกินเก่งไหมนะคะ
เสียงก่อนเร็ว
เสียงก่อนลูก ปอกเปลือกด้วยคุณพ่อ คุณพ่อนี้ยัดทั้งเปลือกเลยนะคะ พี่ไก่ <laughs> นี่นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะอุ้ยกินเก่ง
ดีๆ
กินเก่ง กินเก่ง เดี๋ยวเอามาให้อีก กราบขอบพระคุณพี่ไก่นะคะแม่ไก่นะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ส่งมังคุดนะคะหวานๆอร่อยๆนะคะ มาให้นะคะน้องช้างทั้งสองเชือกนะคะแล้วก็
ขอบคุณครับแต่ก่อนไม่เคยเห็นเขากินครับ
พ่อควานแม่ควานแล้วก็เด็กๆ แล้วก็คุณยายนะคะ ก็ขอให้พี่ไก่สุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาครอบครัวเล็กๆของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ